สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวอ่าไลฟ์สดของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะเพื่อนจะเจอในส่วนของ TikTok เพิ่มคนดูสตรีมสดพวกนี้เลยนะก็เลือกเข้าไปได้เลยสักอันหนึ่งนะครับคำอธิบายก็อย่าลืมอ่านกันได้ด้วยนะผมอ่านกันด้วยนะครับไอ้ลิงก์นะไป copy ลิงก์ live stream สดเพื่อนๆได้เลยผมก็เป็น live stream สดนี้นะผม อ่า copy มานะผมก็บริการก็เลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะ วางลิงก์ได้เลยนะอาศัยจำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนดู live stream แล้วกันนะตอนนี้คนดูผมอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่สิบคนนะครับ เอากดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเอากดส่งตรงนี้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดู live stream ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้นะผมเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวาตรงนี้จะเป็นสถานะให้เพื่อนๆเลยนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนเลยนะผมในส่วนของเมนูบริการนะผมบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมบอกอ่ามีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ code แล้วกันนะก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วกดจ่ายได้เลย ขึ้น คิว อาร์ code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะผมได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษแล้วเราอีกหนึ่งช่องทางเลยนะผม ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับยอดวิว TikTok ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะก็วางลิงก์นะผมแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการแล้วก็รับของขวัญได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมเพื่อนๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ผมคลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code เพื่อสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอมาเช็คดูก่อนนะ อ่ะเรียบร้อยนะผมจากเมื่อกี้ สี่สิบ คนนะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย คนเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมพอแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดวิวของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดเลยนะผมเว็บไซต์นี้นะ เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดเพิ่มยอดแชร์ยอดไลค์ต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นของ TikTok YouTube Facebook Instagram หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนๆสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ